วันนี้เราก็เลยมาดูในเรื่องของการบริหารนะครับ ก็จะเป็น ในเรื่องของขั้นตอนนะครับจริงๆคลังสินค้าก็จะมีอยู่สองสาม สามที่สามสามอย่างด้วยกันนะครับ อันนี้คือหัวข้อก็คือในนั้นอยู่แล้วนะครับ ผมจะไม่ลงลงรายละเอียด นะครับ ก็จะเป็นการการตรวจรับนะครับ การนำสินค้าเก็บในพื้นที่ การจ่ายแบบ first in first out นะครับ first in first out เราเคยได้ยินนะครับ first expire first out อันนี้อาจจะเป็นอันนี้คือสินค้าที่หมดอายุนะครับ แล้วก็อันนี้คือเข้าที่หลังออกก่อนนะครับ อันนี้เราอาจจะไม่ได้ยินแต่ว่าส่วนมากมันจะเป็นของรายผลิตนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้ายนะครับ ช่วงบ่ายผมจะให้ลองบันทึกของจริงเลยนะแล้วผมจะแจกให้นะครับ คือจริงๆ bin card มันจะคู่ อ่าคู่กับ อ่าเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเป็นระบบคอมพิวเตอร์สมัยก่อนนะ สมัยที่ผมทำแล้วก็คนที่อยู่คลังเก่าๆนะครับ จะต้องเคยใช้กับ bin card เพราะตัวนี้มันจะละเอียดมาก ครับ มากๆเลยนะครับ ป้องกันหายป้องกันอะไรได้เยอะนะครับ แล้วก็การโอนย้ายสินค้า การจัดทำป้ายบ่งชี้นะครับ การแยกสินค้านะครับ ให้ใครเซ็นก็ได้ครับ เอาออกไป เพราะงั้น คุณไม่รู้เลยนะครับ อยู่ๆเราขอกันเองอย่างเงี้ย วันนี้คือถ้าเกิดของหายมาเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับ ทางผู้บริหารเขาจะดูเลยครับว่า ว่าสินค้าตัวนี้เอาออกไปได้ยังไง มีเอกสารเขาจะขอขอดูเอกสารเลย ถ้าไม่มีเอกสารปุ๊บแสดงว่าเราทุจริตแน่นอนนะครับ อันนี้คือเขาตั้งข้อสังเกตนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการรับก็สำคัญนะครับ ส่วนกระบวนการจัดเก็บคือกระบวนการภายในนะครับคลังสินค้าจริงๆแล้วมีมีคนไม่เยอะนะครับ ที่เขาที่ใช้กันมีคนไม่เยอะ นอกจากที่ เป็นศูนย์กระจายสินค้าอันนั้นอาจจะเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคลังสินค้าที่เป็นบริษัท บางที่อาจใช้แค่คนสองคนนะครับ บางที่อาจจะใช้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการจัดเก็บคนรับคนจ่ายคนจัดเก็บ ถ้าใช้คนน้อยจะเป็นคนคนเดียวกันนะครับ อาจจะเหนื่อยนิดนึง แต่ถ้าเกิด บริษัทใหญ่ๆนะครับ การรับการจ่ายการจัดเก็บสามขั้นตอนนี้จะแยกจากกัน นะครับ อันนี้ first expire นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเก็บนะเข้าใจนะครับ อันนี้ first in first out นะครับ เข้าก่อนออกก่อนเข้าหลังออกหลังนะครับ อันนี้เข้าที่หลังออกก่อน นะครับ เข้าที่หลังออกก่อน เพราะฉะนั้นมันจะสวนทางว่าไอ้ไอ้ first in first out ถามว่า ถ้าเป็นเป็นไอ้นั่นเป็นเซเว่นคุณเห็นไหมเซเว่นทุกห้างอ่ะ ของมันจะวางข้างหลังใช่ไหมครับ จะวางข้างหลังไอ้อย่างนั้นได้ แต่ว่าบังเอิญสินค้าของเรามันไม่เป็นแบบนั้น ถ้าคุณไปทำ first in first out ทำไม่ได้ แต่มีวิธีนะครับ ของมีอ่ามีคีย์คีย์ rack คีย์อะไรก็แล้วแต่คุณทำป้ายไว้เลยนะครับ ห้ามจ่ายกับป้ายจ่ายก่อนนะครับ มันก็จะเป็น first in first out ของเรา สินค้าคุณจะอยู่มีสิบพาเลทอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่คุณคุณจ่ายพาเลทไหนคุณก็ไปเขียนแปะพาเลทนั้นหมดเลยว่าจ่ายก่อน นะครับ ส่วนพาเลทที่ไม่จ่ายก็คือเขียนว่าห้ามจ่ายห้ามจ่ายของคนนี้คนก็จะรู้เลยเพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไปนั่ง ถ้าถ้าถ้าเป็นใน rack นะครับ คุณจะต้อง อันนี้เข้าก่อนคุณต้องจ่ายก่อน พอสินค้าไม่พอปุ๊บคุณต้องเอาสินค้าตัวนี้ไปไปใส่ที่ เพราะฉะนั้นที่ตรงนั้นจะสินค้ายากนะครับ จัดกระบวนการให้ให้ชัดเจนนะครับไม่ให้ซ้ำซ้อนจริงๆกระบวนการมันมีอยู่แล้วมีมันจะมีเป็นเป็น flow นะครับจากที่ตรวจ ไอ คิว เอ จะจะรู้อยู่แล้วว่ากระบวนการการไหลของเอกสารมีอะไรบ้างครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับปกติเขาจะเขียน flow ไว้ให้นะครับ
ใช่มันต้องรันวันที่เลย
ใช่ต้องรันวันที่
ดับแรกรันวันที่
เออผมก็เลยเลยทำมาให้แบบคืออยากให้รู้จริงว่างั้นคือจริงๆเวลาทำงานมันมาเจออ้าวไม่รันวันที่ทำไงแก้ปัญหาไม่ถูก
งงเลย
ใช่งง
อืม
ใช่ ไม่เป็น ถูกผิดไม่เป็นไรนะครับขอให้เรารู้หลักวิธีการลงเฉย ผมว่า เราก็ลงตาม พี โอ เลยคือเลขที่ พี โอ วันที่แต่ว่า
คือเวลาเราลงเราลงตาม Delivery Date
รายการที่ลงว่า
ใช่
ที่เขา ที่เขามาส่ง
บอกให้ว่าทำไมติดลบเออผม
อาจารย์ครับ
ผมทำให้ให้ติดลบเอง
ถ้าขายสองครั้งแล้วเลขรายการเหมือนกันอย่างเงี้ย
หลายสิ
ให้ลงรวมกันเลยหรือว่า
ให้เหมือนกันตรงนี้
เนี่ยครับมีสิบเดือนห้าสิบเดือนห้าเนี่ย
อ๋อตรงนี้สิบเดือนห้า จัดสินค้าให้สองครั้งส่งให้ลูกค้านี่พอพอเราเช็คตรงนี้เจอปุ๊บนะครับเราก็ต้องมาดูการทำใช่ก็คือคือเหตุผลที่เราบันทึกตรงนี้ใช่ไหมครับ
เราเอาไว้ที่ไหนใช่ไหม location อ๋อ
พอเราบันทึก ใบขายออกบิลสองใบพอออกบิลเสร็จเราไม่ได้ยกเลิกเอาบิลกลับคืนไปเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อบริษัทก็เปลี่ยนอะไรก็ได้แต่ใช้เลขที่เดิมพอเราเปลี่ยนปุ๊บเราก็ได้เรียกบิลกลับกลับคืนพอเอกสารมาปุ๊บเราจัดสองครั้ง เราที่ผมให้ดู บางที
เอาแล้วถ้าเกิดบิลยกเลิกเนี่ยมันก็ต้องมีการวอยจาก
เก้าร้อยยี่สิบ
เปิดบิลมาแต่ว่า ลูกค้าขอเปลี่ยนชื่อชื่อใหม่หรืออะไรสถานที่ส่งใหม่ครับอาจจะมีการถอยบิลกลับคืนแต่ว่าบิลตัวนี้เขายังไม่ได้เรียกกลับคืนหรือเรียกกลับคืนแล้วแต่ว่า